มีครั้งหนึ่งอาจารย์จุลพร นันทพาริศท่านได้มาเที่ยวดู ในที่แห่งนี้ท่านก็บอกผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่เห็นผมซึ่งอายุยังไม่ถึง 30 ได้ทำงานร่วมกับช่างที่อายุ 50-60 มันเป็นการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งโดยที่ผ่านการทำงานในสถานการณ์จริงๆตรงนั้น สิ่งที่ได้จากการได้ทำงานกับช่างหรือว่าสลาที่มีอายุเรียกว่าค่อนข้างมากแล้วที่เห็นได้ชัดคือการใช้วัสดุในเรื่องไม้นี่ครับ เขาจะเห็นคุณค่ากับการใช้วัสดุตรงนี้ สูงมาก เพราะว่าเขาได้จับได้ทำผิดกับเราที่ เราได้แต่ขีดแต่เขียนออกมาโดยที่ยังไม่เห็นแม้กระทั่งน้ำหนักของวัสดุนั้นๆน้ำหนักของไม้แต่ละชนิดมันต่างกันมากเขาจึงเห็นคุณค่าของ การที่จะเลือกหยิบ วัสดุนั้นๆมาใช้พอได้ทำความเข้าใจร่วมกันกับช่างเนี่ยมันเกิดประโยชน์ตรงที่ว่าทำให้ผม มีความละเมียดละไมในการออกแบบมากขึ้นคำนึงถึง สภาพแวดล้อมบริบทวัสดุสิ่งที่มันมีอยู่ในพื้นที่นี้จริงๆครับ เราอย่าตัดว่าเราเป็นผู้ออกแบบเขาเป็นช่างห้ามตัดทอนว่าเราอยู่คนละสถานะ ช่างไม่รู้ผมบอกผมไม่รู้ช่างบอกเป็นการเอื้อต่อกันแล้วสุดท้ายแล้ว งานที่มันออกมาเนี่ยมันจะเป็นผลงานร่วมกันระหว่างผมกับทางช่างเขา ลักษณะการออกแบบของผมที่ผ่านมานะครับแต่ละโปรเจกต์จะมีอยู่สองลักษณะคืออย่างแรก เรามี วัสดุไม้เก่าเนี่ยอยู่แล้ว คือซื้อบ้านมาเป็นหลังเนี่ยแล้วก็ทำการรื้อและเก็บไว้ แล้วก็ออกแบบตามวัสดุที่มี อย่างที่สองคือเราออกแบบ แล้วก็เราไปหาวัสดุไม้เนี่ยในที่ต่างๆที่เราจะต้องไป หาบ้านเก่าแล้วก็ไปทำการรื้อ
ยัง ป่าจะ
นี่ห้องไม่ไป
พอ
บ้านแถว
บ้านใหญ่ <laughs> คุณห้องไว้ห้องบ้านใหญ่
สิ่งที่พวกเรายางนา ได้ทำเนี่ยผมมองว่า เราได้ทำประโยชน์อยู่2สิ่งครับสิ่งแรกก็คือเราได้ อนุรักษ์และก็สืบทอด ภูมิปัญญาเชิงช่าง ของ คนในอดีตที่ส่งผ่านมาหาลุงสลาแล้วก็สืบทอดมายังผม สิ่งที่สองก็คือ เราได้อนุรักษ์ทรัพยากร ป่าไม้ ที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับเรา ได้เลือกใช้ไม้เก่านำมาแยกหมวดหมู่นำมา ทำความสะอาดใหม่แล้วกลับมาร้อยเรียงใหม่เพื่อให้เกิด คุณค่าและการใช้งาน สูงที่สุดต่อไปได้ครับ